คุณจัดคุณเทอมค่ะคนชาบ้นหึงด่าให้ก็พอจะโสดเจัดจะได้จัดซี้อหรือเปายนี้ก็บางทุเจัดตะพองน่ห้ต่คนาบ้หึงด่าเน่ห้ยิเจดออยคำใบจ้าอยลือฟ้าคำใจคำใบจ้าออยลือฟ้า ใช้คำปจาร์ด้วยใช้คำปัจาร์ด้วยพูดยายยายายยายยายใช้คำปัจจาด้วยตายายจึงจะจำจำคำาจาของร้านที่บอกให้มาทำจะกินจะดื่มก็

ដែលស្រងតាយ៉ាងចាស់ហើយកូនចៅក៏ធ្វើតាមប្រពៃណីមួយតាមប្រពៃណីរបស់ចាស់អាចអត្រាទៀកផងអាចក្នុងផងកូនចៅបានប្រពៃតាយ៉ាងគេក៏អាចណៃកូនចៅបានមកពីស្រោចថ្ងៃនេះតាយាយក៏ទៅតាយាយបកក៏នេះចាស់ស្រែកខ្លាំងៗតាយ៉ាងមករបស់ នេះនេះម្លងហើយនេះកាប់បាយដងអើនិយាយរើតាមនេះនេះដល់នេះអាមុនម្លងអូចុះទៅទៅទៅចូលទៅព្រុកណាច្រួយទៅព្រួយណានេះបងនេះដៃមកខ្ញុំចាស់លืมចេះអីគំមុនឲ្យມັນចື່យ៉ាងយ៉ាងเดียวក្បៃចិត្តចើអូនអើយអោយចື່ទីយ៉ាងเดียว 10m ដែរ นี่เธอางแต่ยังมัคองครบ่ขาดเกินมัคงครบเลยเนาะรคเลรบแล้วอย่างพลนามารากไม้องครหมูายใบเด็กแต่คงที่เบ็ไนมนมนยคงที่คงอยู่เยอะอืมตาตตนางินางจำไรนะสากย เข่าเนี่ยเข้าเนี่ยเล่งเปลี่ยนเองเนิร์สงเงเปลี่ยนอาไปยหยแต่ตาไปน้นไปนา้นะฮะเดียเปล่งเปลี่ยนมาเปจาวองอาได้ลูได้จูกสีจะโอนจะคนคุณาขาอดูมาตรสวยนี้คนเก้าตาีาเชื่อเชิญหม้อทอาหม้อปิศ

លៀងលៀងដៃលៀងជើង